ใช้คำว่ามีความพึงพอใจกับชีวิตสูงๆเนี่ยเขามีนิสัยอะไรเหมือนกันนะผมก็พยายามสังเกตอยู่แล้วผมก็พบว่าคนเหล่านี้เขามีนิสัยอย่างหนึ่งเหมือนกันก็คือเขาเป็นคนที่มีความสุขกับเรื่องง่ายๆได้และสิ่งหนึ่งที่ทีมเราทุกคน
อืม
เห็นคือเรามีความฝันเราอยากทำของที่มันเจ๋งๆเราอยากเป็นระดับสากลเราจะบอกได้เลยว่าของเราเนี่ย
อืม
ดีไม่แพ้ แบรนด์ใดในโลก สวัสดี Esquire ประเทศไทยนะครับผมรวิศ หาญอุตสาหะปัจจุบันเป็น CEO ของบริษัทศรีจันทร์แล้วก็ Mission to the Moon Media ครับเป็นนักเขียนด้วยแล้วก็เป็น คนทำพอดแคสต์เป็น podcaster ครับก็ทุกวันนี้ก็มีรายการพอดแคสต์ชื่อ Mission to the Moon กับ 5 minutes on air ทุกวันครับ2025เนี่ยผมว่า หลักๆแล้วเนี่ยเรา จะต้องเข้าสู่ความผมไม่อยากใช้คำว่า new normal แต่จริงๆมันก็คือคล้ายๆกันมันเป็นความปกติใหม่หรือว่าจะเป็น นิยามใหม่ของสังคมของโลกหลายเรื่องที่ผมคิดว่ามันจะเริ่มเด่นชัดมากๆแล้วก็จะส่งผลกระทบกับชีวิตเรา บวกลบยังไม่รู้แต่ว่าส่งผลกระทบเนี่ยมีหลายเรื่องตั้งแต่การเข้ามาถึงของเทคโนโลยีจริงๆเทคโนโลยีมีมากมายนะแล้วมันก็มาตลอดอยู่แล้วเพียงแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยมันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดโดยเฉพาะในอุตสาหกรรม คอนเทนต์ที่ผมทำอยู่ต่างๆเนี่ยเราก็จะเห็นได้ชัดว่าการเข้ามาของเทคโนโลยีอย่าง AI เนี่ยมันเปลี่ยนวิธีการทำงานการเสพสื่อต่างๆแม้กระทั่งอัลกอริทึมของแพลตฟอร์มต่างๆก็เปลี่ยนหมดเลย นะฮะก็จะเป็นอีกครั้งหนึ่งที่ท้าทายผมคิดว่า คนที่อยู่ใน field นี้เองก็มีความท้าทายหลายครั้งแล้วแหละแต่ว่าครั้งนี้ก็จะเป็นอีกครั้งหนึ่งที่น่าสนใจ เราก็ต้องดูว่าจะเป็นยังไงต่อไปผมให้คำนิยามว่าผมเชื่อว่าอีกหน่อยเนี่ยเมื่อเทคโนโลยีมาเนี่ยกำแพงหลายอย่างมันจะลดลงยกตัวอย่างเช่นกำแพงด้านภาษา
อืม
นะครับในอดีตเนี่ยเราทำคลิปคนไทยก็คนไทยดูนะฮะเราก็ไม่ค่อยถนัดเสพคลิปของภาษาอังกฤษสักเท่าไหร่ผมว่าดูแล้วก็อาจจะเหนื่อยๆหน่อยแต่ก็ดูได้นะฮะแต่เราก็อาจจะไม่ได้นั่นมาก
ครับผม
แต่ว่าอีกหน่อยเนี่ย จริงๆ YouTube ก็ประกาศแล้วว่าอีกหน่อยเนี่ยเขาจะสามารถที่จะใช้ AI ในการแปลงคลิปเป็นภาษาไหนก็ได้แล้วก็ให้คนคนนั้นเนี่ย เหมือนเราเหมือนดูคลิปเราอ่ะก็ดูในภาษาอะไรก็ได้นะฮะเหมือนมีภาคภาษานั้นๆอยู่ แต่ว่าเป็น AI generate นะฮะซึ่งยังไม่ออก 100% ตอนนี้แต่ว่าก็น่าสนใจว่าถ้ามันมาถึงก็คงเปลี่ยนแปลงวิธีการเสพคอนเทนต์ของเราอีกมากมาย อันนี้คืออันที่หนึ่งผมคิดว่าเราก็ต้องอันนี้แค่เรื่องเดียวนะจริงๆ AI มันมาหลายเรื่องมากเลยนะครับ มันก็คงจะมีผลกระทบกับงานของเราอย่างแน่นอนนะครับเรื่องของประชาคมโลกจริงๆตั้งแต่ สงครามเย็นจบมาเนี่ยก็คือช่วงที่ผมโตขึ้นมาเนี่ยนะฮะตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยโลกมันเป็นโลกที่พยายามพาตัวเองเข้าไปสู่ความร่วมมือมากขึ้นแน่นอนมันมีความขัดแย้งระหว่างทางอยู่แล้วแต่ว่าภาพใหญ่ๆเนี่ยมันคือ globalization ในพูดกันโลกาภิวัตน์คือพยายามจะทำเกิดความร่วมมือมากขึ้นนะฮะ จนกระทั่งเมื่อไม่นานมานี้แหละที่มันเกิดความเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดว่าสงสัยมันจะไม่ได้เป็นแบบนั้น โลกมันจะเริ่มแบ่งขั้วกลับมามีความขัดแย้งกันรูปแบบไหนเรายังอาจจะบอกไม่ได้ชัดเจนแต่มันมีความขัดแย้งแน่เราเห็นละแล้วก็มันเริ่มเด่นชัดมากขึ้นปี 2025 ผมคิดว่าเราจะเห็นชัดเจนเลยว่า มันจะกระทบกับเราอย่างไงบ้างทุกวันนี้ก็กระทบอยู่แล้วแต่ว่าปีหน้าเนี่ยจะกระทบมากขึ้นอาจจะเป็นเพราะการเข้ารับตำแหน่งของประธานาธิบดีสหรัฐคนใหม่ด้วยนะฮะอันนั้นส่งผลแน่นอนนะฮะ จะ effective ในเดือนมกราคมเพราะฉะนั้นหลังจากนั้นจะเริ่มเห็นอย่างเร็วเลยผมคิดว่าเขาจะทำทุกอย่างเร็วด้วย อีกอันนึงก็คือเรื่องของสิ่งแวดล้อมซึ่ง เป็นประเด็นมาตลอดนะฮะ แต่ว่าปีหน้าเนี่ยผมคิดว่า ในจุดที่ ยังไม่ได้ได้รับการพูดถึงเท่าที่ควรก็คนจะเริ่ม concern มากขึ้นคนจะเริ่มให้ความสำคัญมากขึ้นว่าเอ๊ะบริษัทคุณหรือว่าองค์กรของคุณหรือแม้แต่ทั้งประเทศของคุณเนี่ยทำอะไร ที่ส่งผลกระทบกับโลกบ้าง แล้วมันช่วยแล้วคุณจะเปลี่ยนแปลงอะไรให้มันดีขึ้นได้บ้างคนจะเริ่มตั้งคำถาม นะฮะจะเป็นปีที่ท้าทายเรื่องนี้อีกปีหนึ่ง แล้วผมเชื่อว่าสังคมโดยรวมเนี่ยที่เศรษฐกิจโลกมันค่อนข้างชะลอตัวทั้งหมดเลยเนี่ยนะฮะ แล้วก็มีหลายอย่างมาประเดประดังกันเนี่ยมันก็จะเกิดความขัดแย้งในหลายๆจุดเกิดขึ้นแล้วก็ความเชื่อของผู้คนเนี่ยก็จะเริ่มสั่นคลอนในหลายๆเรื่อง จะเป็นช่วงเวลาที่ท้าทายอีกปีหนึ่งนะฮะ ผมแล้วถามว่าแล้วมันจะแย่ไปสำหรับทุกคนไหมมันไม่เคยแย่สำหรับทุกคนอยู่แล้วมันจะต้องแย่สำหรับบางคนแล้วก็ ดีสำหรับบางคนเพราะฉะนั้น ถ้าจะพูดโดยรวมก็คือโอกาสก็ยังคงมีผมเชื่อนะฮะแต่ว่า ก็จะเป็นปีอีกปีหนึ่ง ที่ต้องดูดีๆว่าจะทำอะไร คือช่วงนี้ครับ มันมี2เรื่องที่ผมสนใจมากนะฮะเรื่องแรกก็แน่นอนเป็นเรื่องของ AI ซึ่งอันเนี้ยก็ต้องศึกษาเยอะแหละเพราะว่ามันเปลี่ยนเยอะจริงๆอีกเรื่องนึงคือเรื่องจิตวิทยาครับซึ่งตรงข้ามกันเลย
ครับผม อืม
คือผมค้นพบยิ่งอายุมากขึ้นเนี่ยยิ่งค้นพบว่ามนุษย์เนี่ยเราไม่สามารถเอาเหตุผล A B ถ้า A แล้วจึงเป็น B แล้วจึงเป็น C แบบเนี้ยเหมือนที่เราเขียนสมการคณิตศาสตร์เนี่ย
ครับผม
ไปตอบการตัดสินใจของมนุษย์ทุกครั้งได้
อืม
มันน่าสนใจมากที่ว่าการตัดสินใจของมนุษย์หรือการประพฤติพฤติกรรมของมนุษย์เนี่ยมันมีปัจจัยอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะ
อืม
จึงเป็นที่มาว่าทำไมวิชาจิตวิทยาซึ่งสมัยก่อนผมก็ไม่เคยได้สนใจเท่าไหร่ผมรู้สึกว่ามันน่าสนใจมากๆ
อืม
การเข้าใจว่าทำไมคนถึงทำอะไรเนี่ย เพราะอะไรคนถึงทำเรื่องอะไรเนี่ย มันไม่ได้เป็นเหตุผลเหมือนที่เราคิดเป็นตรรกะเสมอเหมือนสมัยอย่างนั้นละผมคิดว่าเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ผมอยากจะให้เวลาศึกษาอย่างจริงจังที่ผ่านมา เป็นคนชอบอ่านหนังสือจิตวิทยาอยู่แล้วแต่ว่าไม่เคยได้เรียนรู้อย่างลึกซึ้งนะครับก็คิดว่าปีหน้าก็จะค่อยๆเรียนเป็นหัวข้อไปว่าข้ออันไหนที่แบบอยากจะเจาะลงไปมากขึ้นคงไม่หมดละฮะคงไม่หมดไม่หมดไม่หมดแน่นอนไม่ใช่คงไม่หมดคงไม่หมดไม่หมดแน่นอนเพราะว่าเราเองก็มีเวลา
ครับผม
จำกัดนะแต่ผมคิดว่าเราก็เลือกเรียนเรื่องที่เราสนใจก็นะยกตัวอย่างเช่นการตลาดก็จะมีจิตวิทยาเกี่ยวกับการตลาด
อืม
การตั้งราคาอะไรแบบนี้ก็จะมีจิตวิทยาอยู่เบื้องหลังว่าทำไมต้องตั้งราคาแบบนี้อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะคิดว่าก็เป็นเรื่องที่ผมสนใจแล้วก็อยากจะศึกษามากขึ้นครับ
ทริคอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ ครับผม
ก็มันก็คงช่วยเรื่องงานด้วยอยู่แล้วฮะ
ครับผม
แน่นอนในส่วนตัวสนใจ เพราะด้วยตัวงานของมันเองด้วยหมายถึงว่าด้วยวิชาด้วยนะก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากนะผมคิดว่า มันจะทำให้เรา อาจจะดีลกับคนอื่นได้ง่ายขึ้นด้วยได้ดีขึ้นด้วย ผมพยายามฝึกนิสัยหนึ่งเพราะว่าผมสังเกตดูว่าคนที่เขาใช้คำว่ามีความพึงพอใจกับชีวิตสูงๆเนี่ยเขามีนิสัยอะไรเหมือนกันนะผมก็พยายามสังเกตอยู่แล้วผมก็พบว่าคนเหล่านี้เขามีนิสัยอย่างหนึ่งเหมือนกันก็คือเขาเป็นคนที่มีความสุขกับเรื่องง่ายๆได้
อืม อืม
คือไม่จำเป็นจะต้อง รอให้มันถึงเป้าหมายอะไรแบบนี้เราถึงจะมีความสุขคนที่มีความสุขกับเรื่องง่ายๆได้เช่น กาแฟอร่อยก็มีความสุข
อืม
วันนี้อากาศดีก็มีความสุขหรือแม้แต่กระทั่งไม่ต้องอากาศดีหรือกาแฟอร่อยก็ตามแค่รู้สึกว่าตื่นเช้ามาวันนี้ไม่เจ็บไม่ป่วย ก็มีความสุขแล้วเนี่ยผมคิดว่าอันนี้เป็นนิสัยที่พยายามทำอยู่
อืม
แล้วพยายามทำรู้สึกว่าพอเราจริงๆแล้วมันในความหมายของมันคือว่า เรา มนุษย์เราอะครับเราไม่ค่อยนึกถึงสิ่งที่เรามี
อืม
เราจิตใจเรามักจะคิดถึงสิ่งที่เราขาด
อืม
เราอยากได้นู่นอยากได้นี่สิ่งที่เรายังไม่มีแต่จริงๆแล้วเรามีสิ่งที่มีอยู่รอบตัวทุกวันเนี่ยที่มีค่ามากๆที่เราอาจจะไม่ได้นึกถึงมันเลยด้วยซ้ำพอเรานึกถึงมันบ่อยๆคือเราจะเข้าใจว่าจริงๆชีวิตเราเนี่ยมีเยอะมากนะ
ครับผม อืม
คือมันมีอะไรหลายอย่างที่เราต้องขอบคุณเยอะมาก
อืม
ผมพยายามฝึกนิสัยนี้อยู่ครับ
อืม
พอ อายุมากขึ้น ได้เจอคนมากขึ้นได้พูดคุยกับผู้คนมากขึ้นได้เจอเหตุการณ์อะไรมากขึ้นเนี่ยเราก็เริ่มเห็น ว่าจริงๆแล้วชีวิตมันเป็นยังไงกันแน่
ครับ
คำว่าเห็นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นการอ่านหรือว่าการฟังมาด้วยซ้ำแต่มันเป็นการเข้าใจผ่านการตกผลึกคือถ้าไปพูดกับตัวเอง เมื่อ10 ปีที่แล้วพูดแบบนี้ก็คงไม่เข้าใจเพราะว่ามันยังไม่ถึงเวลาที่จะเข้าใจนะฮะผมเชื่อว่าชีวิตเนี่ยมันจะผลักเราไปเรื่อยๆจนกระทั่งเมื่อเรื่องไหนที่มันพร้อมแล้วมันเหมือนผลไม้มันสุกแล้วเราก็จะเข้าใจเรื่องนั้น
อืม อืม อืม
ถ้ามันยังไม่ถึงเวลาเราก็จะไม่เข้าใจ
อืม
เราอาจจะเคยได้ยินแต่เราไม่เข้าใจเราอาจจะเคยอ่านมาแต่เราจะไม่เข้าใจ
อืม อืม
ผมรู้สึกว่า ก็คงเป็นวัยด้วยส่วนหนึ่ง
อืม
ที่ทำให้เข้าใจเรื่องนี้มากขึ้น ผมจะชอบเล่าเรื่องนี้ว่าจริงๆชีวิตคนเราเนี่ยมันมี4เรื่องที่ต้องคิดถึงเหมือนโต๊ะนะฮะเรื่องแรกก็คือเรื่องของสุขภาพเรื่องที่2ก็คือเรื่องของ wealth เรื่องงานเรื่องความมั่งคั่งอะไรพวกเนี้ยทั้งหลายเนี่ยนะฮะเรื่องที่3ก็คือ เรื่องของความสัมพันธ์และเรื่องที่4ก็คือเรื่องของจิตวิญญาณในวัยเนี้ยผมคิดว่า เราเริ่มกลับมามองตัวเองแล้วถามคำถามจริงๆต่างๆว่าทั้ง4อันเนี้ย มัน ยังโอเคอยู่ไหมถ้าอันไหนไม่โอเคก็ต้องไปซ่อม ผมคิดว่าปีนี้เราต้องพูดถึงศักยภาพของมนุษย์ของคนที่อยู่กับเรา เพราะว่า ในการเปลี่ยนผ่านของเทคโนโลยีเนี่ยนะครับ เราต้องมานั่งดูจริงๆว่าแต่ละคนเนี่ยเขายังอยู่ในที่ทางที่เขาได้แสดงศักยภาพเต็มที่หรือเปล่า ถ้าไม่ใช่เนี่ยเราต้องหาทางสนับสนุนให้เขาได้แสดงศักยภาพอย่างเต็มที่เพราะว่าผมเชื่อมั่นว่าคนเราเนี่ย ทุกคนมีศักยภาพแต่ศักยภาพนั้นมันจะใช้คำว่า shine ได้เต็มที่เนี่ยเปล่งประกายได้อย่างเต็มที่เนี่ย คนที่เป็นคนบริหารจัดการมีหน้าที่ในการมาดูว่าแต่ละคนเนี่ยควรจะต้องทำเรื่องอะไรเนี่ยถึงจะดึงศักยภาพเขามาให้ดีที่สุด ผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ใหญ่มาก ถ้าคนได้ทำงานที่ตัวเองมีศักยภาพ ไม่ต้องอาจจะไม่ได้แบบสนุกนะฮะแต่มีศักยภาพคือทำแล้วมันทำได้ดีอ่ะมันทำแล้วมันมีทางต่อไปได้เนี่ย คือองค์กรมันก็พัฒนาแน่นอน ตัวเขาเองก็พัฒนาองค์กรก็พัฒนา
อืม
ผมบอกทุกคนเสมอว่างานของทุกคนจะค่อยๆเปลี่ยนไปช้าเร็วขึ้นอยู่กับว่าอยู่ในหน้าที่อะไร
ครับผม
เนี่ย เราทุกคนมันก็ค่อยๆเปลี่ยนไป หน้าที่ของ manager ทั้งหลายเนี่ย ที่เรามีอยู่เนี่ย มีหน้าที่ก็คือว่า ตัวเขาเองต้องไปช่วยลูกน้องว่า แต่ละคนเนี่ย เขาจะเปลี่ยนไปเป็นเวอร์ชันแบบไหน
อืม
ส่วนตัวเขาเองก็จะต้องบอกคิดด้วยเองว่าเขาอ่ะจะต้องไปแบบไหนบ้าง
อืม
value หรือคุณค่าต่างๆเนี่ยของเขาเนี่ยเขาอยากจะไปอยู่ที่ไหน
อืม
นะฮะผมยกตัวอย่างง่ายๆเลยว่า อย่างทีมกราฟิกที่ทำแบบ สินค้าต่างๆในพวกนี้ เอามี AI เข้ามาแล้วเขาจะดึงศักยภาพของ AI มาบวกกับศักยภาพของเขาเนี่ยแล้วทำยังไงให้เขา
อืมใน generate ภาพอะไรพวกนี้ใช่ไหม
มีศักยภาพมากขึ้นได้ยังไงผมตั้งคำถามแบบนี้สมมติว่ามันเป็นคำตอบว่าอ๋อต้อง training มากขึ้นแล้วก็ training
อืม
มันเป็นคำตอบว่าอ๋อเราต้องซื้อเครื่องมือนี้มาพี่เพื่อที่จะทำให้มันเราจะได้ลองเล่นกันก็ซื้อเครื่องมือมา
อืม
ถ้ามันเป็นคำตอบว่าอ๋ออันนี้มัน on the job training อย่างเดียวเลยมันต้องทำไปด้วย ก็ทำแบบนั้นไป ผมคิดว่า เราพยายามออกแบบ สิ่งต่างๆเนี่ยให้มันเหมาะสมกับบุคคลคนนั้น ให้เขาได้ดึงศักยภาพมาได้
อืม
คือจริงๆคุณแบมแบมเนี่ยต้องบอกว่าตอนที่เรานั่งคุยกัน ถึงโปรเจกต์นี้คือจริงๆมันเริ่มต้นมาจากว่าเราอยากจะ หาเรียกว่าเราอยากจะเน้นพอร์ตสกินแคร์มากๆ ก็เลยคุยกันว่าคงจะต้องมีแบบพรีเซนเตอร์อะไรสักหน่อย ให้มันเน้นพอร์ตสกินแคร์ให้แบบใหญ่มากขึ้นให้เป็นคนรู้จัก เราคุยกันในทีม ก็นั่งถามกันว่าทำที่มาทำงานอะไรกันเนี่ยอยากได้อะไรผมคิดว่าพอเราคุยกันเราค้นพบว่าสิ่งหนึ่งที่ทีมเราทุกคน เห็นคือเรามีความฝัน เราอยากทำของที่มันเจ๋งๆเราอยากเป็นระดับสากลเราอยากจะบอกได้เลยว่าของเราเนี่ย
อืม
ดีไม่แพ้ แบรนด์ใดในโลก แล้วเราก็เชื่อในเรื่องของการทำงานหนัก เราเคยเป็นบริษัทที่เล็กมากๆมาก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเชื่อเรื่อง fighting spirit คือ spirit ของนักสู้ เราไม่เคยคิดว่าเรา ประสบความสำเร็จเลยแม้แต่วันเดียว เพราะว่าผมคิดว่าเมื่อคิดอย่างนั้นปุ๊บเราจะเริ่ม เรียกว่าความกระหายมันจะหายไป
อืม
เราก็เลยตั้งคำถามว่า เอ๊ะ ใครนะที่ ถ้าเป็นคนเนี่ยสิ่งที่เราอยากเป็น aspiration ของเราเนี่ยอยากเป็นเราอยากจะเป็นแบบไหนอยากเป็นแบบใคร มีอยู่ชื่อเดียวที่ออกมาก็คือชื่อของคุณแบมแบมเพราะว่าเรา เรารับรู้เรื่องราวของเขาคือ หลายคนเนี่ยก็ เห็นเขามาเป็น10 ปี นะครับตั้งแต่เขาไป ที่เกาหลี นานมากแล้วเนี่ย ก็ลองนึกภาพว่าเด็กอายุ10 กว่าขวบเนี่ยต้องไปเรียนภาษาที่ตัวเองไม่รู้จัก ต้องไปอยู่ ฝึกซ้อมอย่างหนักสุดๆผ่านกระบวนการที่เข้มงวดทั้งร่างกายและจิตใจนะฮะ สู้มากแล้วก็แบบ แล้วก็ในที่สุดวันหนึ่งก็ประสบความสำเร็จในระหว่างที่สู้มานานประสบความสำเร็จอย่างมากเรียกว่าเป็นระดับ global เราเห็นการต่อสู้เราก็ทึ่งมากรู้สึกว่าเฮ้ยมันเจ๋งมากมันเป็นอะไรที่แบบสร้าง inspiration ให้กับพวกเรานอกเหนือไปกว่านั้นเนี่ยเขายังเป็นคนที่น่ารักมากด้วยเป็นคนที่ถ่อมตัว เป็นคนที่ ดูแลแฟนคลับดีนะครับเป็นคนที่ น่ารักอ่ะเป็นคนน่ารักใช้คำนี้แล้วกันนะเป็นคนที่น่ารัก เราก็เลยบอกว่าเนี่ยคือสิ่งที่เราอยากเป็นเพราะฉะนั้นนี่แหละคือคนที่เราอยากจะติดต่อไป นะครับซึ่งก็โชคดีที่คุณแบมแบมเนี่ยเขาก็เลือกเรา จริงๆต้องบอกว่าปีนี้เนี่ยรู้สึกว่าด้วยศักยภาพของเทคโนโลยีสมัยใหม่เนี่ยนะครับมันทำให้เราเข้าถึงผู้คนได้ในระดับลึกมากขึ้น และผมจะขอใช้คำนี้ว่าเรามีโอกาสถ้าเราทำดีๆเนี่ยที่จะเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน ของผู้คนที่ฟังเราดูเราได้มากขึ้น
ครับผม
ผ่าน format ต่างๆผมก็รู้สึกว่าเป็นปีที่น่าตื่นเต้นมากเพราะว่าเราอะ Mission to the Moon มีความตั้งใจ อยู่ข้อเดียวก็คือ ช่วยเป็นส่วนหนึ่งของการช่วย reskill ประเทศไทยนี่คือสิ่งที่เราตั้งใจ คือเราอยากให้คนที่มาพบเจอเราไม่ว่าจะทางไหนก็ตามเนี่ยเขาได้อะไรกลับไป นะฮะเราตั้งใจแค่นี้ แต่ด้วยเทคโนโลยีในสมัยใหม่เนี่ยเราพบว่ามันช่วยให้เรา ทำเรื่องนี้ได้อย่างดีมากขึ้นแล้วก็ลึกมากขึ้นด้วย นะครับเราหวังว่าเราจะเป็น เพื่อนที่ช่วยให้ทุกคน ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆจากที่ตัวเองอยากเรียนมากขึ้น วันละนิดนิดหน่อยๆก็ยังดีครับครับก็จริงๆ Mission to the Moon Academy ก็เป็นส่วนหนึ่งเราคิดว่า ในหลายๆรูปแบบเนี่ยเราก็อยากไปเจอกับคนจริงๆเหมือนกันเพราะบางเรื่องเนี่ยมันก็ต้องคุยกันนานนะฮะเราก็เลยทำ Mission Academy ขึ้นมาเพื่อที่จะตอบสนองเรื่องนี้ว่าโอเคถ้าเรา หน่วยงานไหนองค์กรไหนหรือจริงๆเป็นบุคคลทั่วๆไปเนี่ยเขาอยากจะเรียนรู้เรื่องอะไรที่มันลึกซึ้งหน่อยเนี่ยก็มาในคลาสแบบนี้ได้ครับจริงๆเราก็เพิ่มความเข้มข้นมากขึ้นนะครับในเชิงของคอนเทนต์เรามีรายการใหม่เดี๋ยวรอติดตามมีหลายรายการเลยทีเดียวแล้วเราก็พยายามจะเจาะลึกลงไปในบาง topic มากขึ้นปีนี้เรามีรายการใหม่ที่ทำเรื่องแบรนด์สมัยก่อนเราจะพูดกว้างๆแต่ว่าปีนี้เราเจาะไปเลยว่า หนึ่งตอนต่อสัปดาห์เรามีเรื่องแบรนด์เจาะลึกไปเลยนะฮะว่าเราจะพูดเรื่องนี้แบบลึกเพราะเรารู้สึกว่ามันน่าสนใจมันมีประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจโดยเฉพาะแบรนด์ที่มีความเก่าแก่แล้วก็มีเรื่องราว อย่างเงี้ยฮะเราก็จะมีอะไรพวกนี้ออกมาเรื่อยๆครับ